อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผม ก็เป็นอย่างที่ผมบอกไว้เลยว่าเราจะมารีวิวตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมไอ้สามตัวละครนี้นะฮะซึ่งคลิปนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครที่อยู่ซ้ายสุดกันก่อนนะครับก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าเซอร์หลงนะครับทุกคนนะเป็นตัวละครที่ผมอ่าน skill แล้วอันนี้คือขอแบบเป็นความคิดของผมแล้วกันเนาะผมอ่าน skill แล้วรู้สึกว่าตัวมันอ่ะเหมือนจะตีแบบว่าตีคนไม่ค่อยเก่งแต่ตีแหวนน่าจะโหดมากๆนะครับเพราะว่า skill ของเขามันจะเป็นพวก debuff เยอะมากๆนะครับน่าจะเล่นทีมพิษดีมากๆนะแต่ถ้าจะเล่น พี วี พี แบบโหดๆนะครับผมรู้สึกว่าต้องเล่นทีมพิษจ๋าๆนะครับถึงจะโหดมากๆเลยและแท้งเราต้องยืนให้ไหวนะครับผมกล้าพูดเลยไม่นั้นอ่ะถ้าแทงตายก่อนนะครับตัวละครนี้จะไม่ได้ spam skill แล้วทำให้ตัวละครตัวนี้ dead สมอลลี่เหมือนกันนั่นเองนะครับเพราะว่าจากที่อ่าน skill มาตัวละครตัวนี้มันอาจจะเก่งอีกสักพักหนึ่งเห็นปะเขาเพราะมันมีหลาย skill มากๆนะครับพี่จะบอกว่าอีกสิบวิจะทำ damage เห็นปะคือมันเริ่มเกมมา damage จะไม่ค่อยแรงมากนะทุกคนนะโอเคก็ตัวละครตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองให้ทุกดันเลยแล้วกันนะครับว่า damage จะประมาณไหนนะฮะซึ่งทีมของเรานะครับก็จะเอาไปทีมพิษเลยแล้วกันเนาะจะมีตัวละครปากกระเป้านะครับรวมถึงตุกโปมาออกทัพด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ปีปีตงนะครับอาจจะไม่ได้เข้าทีมหลักของผมนะแต่แค่จะเอาไปในทีมเออแบบที่มีหมดสิบ สิบอ่ะเดี๋ยวผมเอาปีปีตงไปให้ดูนะฮะว่าถ้ามีปีตงแล้วตัวละครตัวนี้จะ damage จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะทุกคนนะโอเคเรื่องพรสวรรค์นะครับผมใส่ไปพลังสิบห้านะครับร่างกายห้าว่องไวห้าชำนาญสิบนะทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยซึ่งพลังลบตอนนี้ของเขานะครับอยู่ที่สองล้านหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนะ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมก็ถือว่ายังไม่ค่อยเยอะมากนะทุกคนนะแต่พลังลบนี่คือสุดจริงๆนะทุกคนนะ เรื่องวงแหวนนะครับผมก็จะใส่ตามใจฉันเลยนะทุกคนนะอันแรกนะครับผมคางคกเนตรโลหิตนะครับจระเข้ยักษ์อสรพิษกายพันธุ์หมีดำคำรามหนูทลายผานะครับกิฟฟินนักล่าอสูรหนามกระดูกอสูรเกศสีตาปูโร่แข็งแกร่งปีศาจปักเป้านะครับผมไอ้วงแหวนนี้ก็จะเป็นแนวแนวที่เอามาทำ damage นะครับแล้วก็เอาไปใส่ พี วี พี ด้วยรวมถึงทำให้ตัวละครตัวนี้อึดขึ้นด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับซึ่ง skill เดี๋ยวผมบอกไปเลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับเคยรีวิวไปแล้วหลายๆรอบมันเป็นตัวละครที่สแปมได้สาม skill สถานะเลยก็คือเผาไหม้ถูกพิษแล้วก็เลือดไหลนั่นเองนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้นี่คือโกงมากๆนะครับเพราะว่าเกือบทุก skill ของเขานะครับที่จะมีแบบว่า skill แบบแรงมากๆนะครับเห็นปะทำ damage แรงขึ้นนะครับยิ่ง combo ตัวละครที่พวกแม่ถังซานก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นถังซานก็ได้นะครับทำ damage ใส่ตัวละครที่ควบคุมแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้อาจจะเก่งมากขึ้นก็ได้นะฮะรวมถึง skill ที่สิบของเขานะครับที่จะเพิ่ม damage ให้กับเผาไหม้นะครับผมแล้วก็ถูกพิษแล้วก็เลือดไหลของเขานั่นเองนะฮะกระดูกวิญญาณตอนนี้ผมยังเป็นสีม่วงอยู่นะทุกคนนะก็จะถอดของจากเออเสี่ยวอู่มาให้ตัวนี้เลยนะทุกคนนะก็ตอนนี้ก็เป็นของเสี่ยวอู่หมดเลยนะครับผมมีอุปกรณ์สีทองแล้วหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับผมนี่เลยโอเคดีกว่าเรามาดูดีกว่าผมว่า damage จะเป็นประมาณไหนนะครับเราจะลองให้ทุกดันเลยนะทุกคนนะว่า damage จะเป็นยังไงนะทุกคนนะ ดันแรกที่จะมาลองคือดันนี้เลยครับผมเออเขาเรียกว่าดินแดนลับใช่ไหมมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมก็อาจจะตัดเป็นบางๆช่วงแล้วกันเนาะคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะทุกคนนะโอเคเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าแล้วก็เตียนไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนจบแล้วกันคลิปจะได้แบบว่าไม่ยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะดูน่าเบื่อเกินไปเนาะแต่เราจะทำแบบว่าถ่ายไปเรื่อยๆนะครับผมให้ดู damage นะครับอย่างเช่นอันนี้ครับผมมีพิษมีเผาไหม้มีเลือดไหลมีพิษมีเผาไหม้มีเลือดไหลนะครับก็ทำให้โดน damage หมดเลยนะครับดูดิประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ยทำ damage ไปอย่างนี้นะฮะประมาณนี้เลยนะครับ skill ไปลูกพ่อเป็นทำ damage ไปเรื่อยนะครับสำหรับผมนะครับตัวละครเซอร์หลงนะครับก็ไม่ได้ตัวที่ไม่ดีนะทุกคนนะ damage ผมว่าน่าจะแรงมากๆตัวละครหนึ่งเลยนะครับผมถ้าใส่ให้มันสุดๆจริงๆนะฮะแล้วก็เล่น combo ทีมพิษนะครับเพราะว่าตัวมันจะเป็นเน้นแบบว่าทำสถานะนะทุกคนนะอาจจะเก่งก็ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกันตอนที่เราจบตานี้แล้วกันไป จบเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะเรามาดู damage ที่ทำได้กันดีกว่านะครับ damage ที่ทำได้นะครับก็ประมาณสองล้านหกนะครับผมปากกระเป้าก็หนึ่งล้านหกนะทุกคนนะโอเคเราไปดูอีกดันหนึ่งเลยแล้วกันทุกคนไป ต่อไปนะครับผมเราจะมาลองไอ้นี่ดูแล้วกันนะครับผมพิชิตวิหารวิญญาณยุทธนะครับผมก็จะไปเล่นทีมพิษแบบเมื่อกี้เลยรวมถึงทีมรองก็จะมีปีปีตงเลยนะครับผมมาดูกันเดี๋ยวว่า damage จะเป็นยังไงนะครับผมจะแรงหรือเปล่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับผมจะให้ทุกคนมาดู damage ทุกตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็ไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่ามันเก่งหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเราก็จะลองให้เกือบทุกดันเลยนะครับว่า damage มันประมาณไหนนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะแต่ผมว่าผมก็ใส่ของไปเยอะพอสมควรนะครับต่อให้ดาวผมยังน้อยอยู่นิดนึงนะทุกคนนะแต่ของนี่คือถือว่าเยอะอยู่นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เลยรวมถึงอุปกรณ์ลับนะครับที่เป็นสีทองด้วยนะครับผมน่าจะทำให้ damage แรงขึ้นมากๆอยู่นะครับทุกคน โอเคเราก็เตียนไปก่อนนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมตีกันไปลูกพ่อตีกันไปนะครับผมเดี๋ยวผมก็ skip เหมือนเดิมนะครับผมคิดจะได้ไม่ดูแบบว่าน่าเบื่อเกินไปแล้วก็ไม่ยาวเกินไปนั่นเองนะครับโอเคผมจบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับคนนะมาดู damage ดีกว่านะครับผม damage ก็สามล้านสองนะครับผมแล้วก็ปากกระเป้าสองล้านหกนะส่วนตัวผมรู้สึกว่า damage มันก็ยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมเพราะว่าตัวละครเสียอูน่าจะรีด damage ได้ดีกว่านะทุกคนนะจากที่ผมเคยเล่นมานะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาเล่น พี วี พี ดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคน มาครับทุกคนเรามาลอง พี วี พี ให้ดูกันดีกว่าครับผมตอนนี้พลังเราก็เก้าล้านสี่นะครับผมแต่ฝ่ายตรงข้ามนะครับเก้าล้านห้านะแต่ไม่เป็นไรครับผมเรามาดูเพื่อความสนุกกันดีกว่านะครับผมก็มารีวิวตัวละครเซอร์หลงนะครับแพ้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะตอนนี้ก็แค่สามดาวนะครับผมสำหรับตัวละครเซอร์หลงผมนะครับผมก็ตีกันไปก่อนนะไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็จับตาจับตูดดูกับตัวละครตัวนี้ก่อนก่อนนะครับผมนี่ครับผมตัวละครเซอร์หลงของเรานะครับผมภาวนาแท้งอย่าเพิ่งตายนะครับเพราะว่าตัวเซอร์หลงนะครับจะพึ่งแทงมากๆนะครับเพราะว่า damage นะครับคือเขาจะปล่อยแบบว่า late game จะแรงนะครับผมผมกล้าพูดได้เลยนะฮะ และบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับก็จะมีทั้งสถานะเลือดไหลนะครับผมรวมถึงพิษนะครับรวมถึงเผาไหม้แน่ๆนะครับผมไม่ต้องกลัวฉันไม่ไปไหนแน่นอนนะทุกคนนะเห็นป่ะเมื่อกี้มีทั้งเลือดไหลมีเผาไหม้มีเลือดไหลมีเผาไหม้นะครับคือถ้าเขาได้แทงนะครับผมหรือว่าทำ combo ติดนะครับตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่โคตรแรงนะทุกคนนะสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่าเซอร์หลงนะทุกคนนะ Damage ที่ทำได้นะครับเซอร์หลงก็ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่น นะทุกคนนะเอ่อปากกระเป้าก็ทำ damage ไป เจ็ดแสนสามหมื่น นะทุกคนนะก็ damage ก็ต่างกันนะเอาจริงๆก็คือต่างกันมากเลยนะครับผมสำหรับตัวละครเอ่อตัวละครเซอร์หลงกับเสี่ยวอู่นะทุกคนนะ ส่วนตัวของผมนะครับผมที่ผมลองเล่นมาแล้วหลายๆรอบนะครับผม พี วี พี อ่ะผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเก่งมากนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเพราะว่าตัว damage ตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับผมพวกเอ่อถังเทียนหรือว่าจะเป็นเสี่ยวอู่น่าจะดีกว่านะครับผมในเรื่องการผ่านด่านนะครับผมตัวนี้ก็พอไปวัดไปวาได้นะครับกลางๆนะครับพอเล่นได้อยู่แต่แทงตายคือแพ้อยู่ดีนะครับผมโดนตบเป็นขี้เหมือนเดิมแต่ถ้าตีแหวนนะผมรู้สึกว่าตีแหวนอาจจะเก่งครับผมแล้วก็อาจจะตีพวกบอสสิบ สิบอาจจะเก่งหรือว่าเล่น arena ในสิบ สิบอะครับอาจจะเก่งนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะแต่ถ้าเล่นแบบ arena ห้า ห้าไม่น่าจะรอดแล้วก็เล่นเนื้อเรื่องหลักน่าจะไม่รอดนะครับถ้าใครจะปั้นไปตัว damage หลักแล้วก็เอาไปใช้นะครับผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับน่าจะปั้นพวกเสี่ยวอู่หรือว่าถังเทียนไปก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่น dungeon ลับอะไรพวกเนี้ยที่มันรู้สึกว่ามันจะโอเคกว่านะครับในเรื่อง damage นะฮะเพราะว่าจากที่ลองมาเซอร์หลงไม่ค่อยแรงมากนะครับเพราะว่าพี่เออผมอัดคลิปไปอ่ะมันยาวมากๆทุกคนผมตั้งตัดออกอยู่แล้วเพราะว่าผมอัด สามสี่ รอบเลยเพื่อดู damage ของตัวละครตัวนี้นะฮะเพราะว่าผมจะมาเปรียบเทียบไหมทุกคนว่า damage จะประมาณไหนนะทุกคนนะแต่ก็ผลสรุปมาแล้วก็อย่างที่ผมพูดไปเลยนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้นะครับก็ยังไม่ค่อยเก่งมากนะส่วนตัวของผมอ่ะแต่ถามว่ามันตีแหวนอ่ะคือมันน่าจะ โอ พี ที่สุดนะครับผมในเรื่องตีแหวนนะฮะแต่ถ้าเอามาเป็น damage หลักผมก็ว่าเสียวอู่ดีกว่านะครับโอเคคลิปก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวละครเซอร์หลงนะครับผมเป็นตัวละครที่บอกเลยว่ามี damage เยอะจริงๆนะฮะแต่มันต้องรอ skill ไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีตัวละครอื่นที่น่าจะเก่งกว่านะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะ แต่แล้วต่อไปนะครับผมเราจะมารีวิวตัวละครอะไรก็อย่าช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมผมจะมาคอยอ่านกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.